การสร้างรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า 1. กำหนดเส้นตรง AB RA และ RB 2. กางวงเวียนรัศมี RA เพื่อเขียนส่วนโค้ง โดยใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง กางวงเวียนรัศมี RB เพื่อเขียนส่วนโค้ง โดยใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง 3. ลากเส้นจากปลายเส้น AB ทั้งสองข้าง ไปยังจุดตัด C จะได้รูปสามเหลี่ยมที่มีขนาดความยาวของแต่ละด้านที่กำหนดตามต้องการ